อัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เปิดไทม์ไลน์ตารางวันประกาศผลการยืนยันตัวตนสรุปรวมในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกดที่นี่เหมือนเช่นเคยเพจสาระดีกับพี่เกดค่ะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กันนะคะ ใครที่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายปัจจุบันนะคะ ก็ห้ามพลาดเลยค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตนเอง การเยียวยาจากทางภาครัฐนะคะ ก็กดติดตามกันไว้เลยค่ะ เกดอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวัน เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Facebook Fanpage สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ เกดนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เขาได้มีการโพสต์เกี่ยวกับไทม์ไลน์การตรวจสอบรายชื่อนะจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไว้ดังนี้นะคะ ในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้สำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้จะสามารถตรวจสอบรายชื่อได้ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่นะคะ ซึ่งมีจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ล่าสุดนะคะ สิบสี่จุดห้า ล้านคนค่ะช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ก็สามารถตรวจได้ทางเว็บไซต์นะคะ หน่วยรับลงทะเบียนและโทรสอบถามได้นะคะ ทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกัน ในส่วนของรายละเอียดเบอร์โทรนะคะ จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้ตรวจสอบแล้วนะคะ ว่าเราได้รับสิทธิ์จะต้องทำการยืนยันตัวตนภายใน สามสิบ วันนะคะ ก็คือภายในเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ การยืนยันตัวตนนั้นจะต้องใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดรุ่นใหม่และยังไม่หมดอายุนะคะ ไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารของรัฐค่ะ ซึ่งก็คือธนาคารธกส ธนาคารออมสิน และก็ธนาคารกรุงไทยนะคะ หลังจากการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มได้ใช้สิทธิ์ประมาณเดือนเมษายนค่ะสำหรับผู้ที่เช็คผลแล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ หรือไม่มีชื่อเนี่ยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยภายใน หกสิบ วันนะคะ ก็คือเมื่อตรวจสอบสิทธิ์วันที่หนึ่งมีนาคมแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ เมื่อยื่นอุทธรณ์แล้วค่ะ จะทราบผลภายในเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์แล้วได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังด้วยนะคะการยื่นอุทธรณ์เนี่ยจะยื่นอุทธรณ์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะ ธนาคารกรุงไทยจะทำหน้าที่ในการรับอุทธรณ์และชี้แจงเหตุผลให้กับผู้สมัครบัตรคนจนที่ไม่ผ่านสิทธิ์นะคะ นี่ก็เป็นไทม์ไลน์คร่าวๆนะคะ ที่หลายๆสำนักข่าวนะคะ หลายๆหน่วยงานได้ออกมาให้ข้อมูล ใครที่เข้าไปเช็คตอนนี้นะคะ จะยังไม่ได้ทราบผลอะไรนะคะ เพราะว่าเขายังไม่เปิดให้ตรวจสอบนะ เราจะตรวจสอบได้ในวันที่หนึ่งมีนาคมค่ะทุกคน และสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่านะคะก็ยังใช้ได้นะคะในเดือนมีนาคมนี้อีกหนึ่งเดือนเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะรับเงินเข้าบัตรกันทั้งหมดแปดรายการเช่นเดิมค่ะโดยในวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะก็จะเป็นวงเงินสำหรับซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทวงเงินสำหรับเป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มในรอบเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมหนึ่งร้อยบาทวงเงินสำหรับเดินทางนะคะรถบขส ห้าร้อยบาทรถขสมกและรถไฟฟ้าห้าร้อยบาทและรถไฟห้าร้อยบาทนะคะในวันที่สิบแปดมีนาคมเป็นเงินส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะโดยไฟฟ้าเนี่ยสูงสุดสามร้อยสิบห้าบาทประปาสูงสุดหนึ่งร้อยบาทสำหรับครัวเรือนที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะคะและวันสุดท้ายของเดือนและก็งวดสุดท้ายของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าเลยนะคะนั่นก็คือยี่สิบสองมีนาคมค่ะเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมพิเศษให้กับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำทุกเดือนนะคะเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสองร้อยบาทและก็แจ้งเตือนกลุ่มผู้ถือบัตรรายเก่าทุกท่านด้วยนะคะใครที่ยังไม่เคยเช็คเงินค้างในบัตรนะคะเราสามารถไปเช็คได้นะคะเนื่องจากที่ผ่านมามีโครงการของรัฐนะคะที่เพิ่มเงินให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นเงินสดกดใช้ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องหลายท่านอาจจะพลาดข้อมูลในช่วงไหนไปนะคะและมีเงินค้างอยู่ในบัตรเนี่ยเราสามารถไปเช็คกันก่อนได้ก่อนที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่านะคะจะหมดอายุค่ะทุกคนโดยการไปเช็คที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยหรือโทรไปสอบถามที่ศูนย์บริการลูกค้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือว่า call center ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ไปเช็คเงินกันได้นะคะคลิปนี้อัปเดตให้ทั้งสองกลุ่มเลยนะคะทั้งบัตรรายเก่าและก็รายใหม่ค่ะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะนับถอยหลังกันได้เลยนะคะเตรียมตัวเช็คกันเลยค่ะว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ฟังคลิปนี้แล้วนะคะคิดว่าตัวเองจะได้รับสิทธิ์หรือไม่นะคะคอมเมนต์กันไว้ได้ค่ะในคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ